เพื่อเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ถึงตั้งอยู่ที่แก่ สวนนะครับ โดยในสวนขายเนื้อเนื้อเขาเป็นต้นนะครับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับท่องเที่ยวนะครับกิจกรรมที่หนึ่งคือนะครับเรื่องกับชุมชนนะครับ คือกิจกรรม
และก็ที่สำคัญก็คือเราเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักศึกษามาทำวิจัยให้มาศึกษาดูงานและเป็นแหล่งเรียนรู้เรียนรู้นะคะของ
ลูกรังเพื่อจะไม่รบเลื่อนความเป็นธรรมชาติของคำว่าป่าและกับเขาและอนุรักษ์มันจึงอยู่รวมมาด้วยกันครับตรงนี้ที่ความหมายของผมในในการนำฝักบัวเข้ามาดำเนินการรวมกันหลายท่านนะครับที่อยู่ตรงนี้ทุกคนครับทุกคนที่อยู่ใน ตำบลโคกม่วงเลยพื้นที่ใกล้เคียงตำบลตรงลานก็ถึงลุงร้อยนะครับเป็นลูกหลาน บันพูดถึงนะครับไม่ได้บันทึกพูดถึงว่าเออมันมีของดีอยู่หลายที่หลายอย่าง เล่ครับมีประโยชน์แล้วนี่ทานดีเขามีของความรู้นะครับวันนี้ก็ได้บรรยายไปมั่งแล้วตั้งแต่ผมขึ้นมากันนี่ก็ต้องขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ที่
ครับ
ครับสวัสดีครับผม เดินทางมาจากหาดใหญ่ก็ทำหน้าที่เป็นเลขาของ อ่า
คนนี้นะครับ สองปี มาอยู่ตอนนี้ครับ ยินดีมากครับยินดีมากครับวันนี้ท่านผอ เอ่อขอบคุณด้วย ปุ๊บ นั่งฟังท่านผอบรรยายไหม ผมก็เรียนท่านผอมาแล้วตะกี้บอกว่า ท่านบอกว่าหนึ่งวาทะเด็ดประโยคเด็ดที่ผมจำได้ ท่านบอกว่าถ้าเราจะทำการท่องเที่ยวในชุมชน ต้องสร้างความอยากให้ชุมชนก่อน มันได้แรงออกอะถ้าว่า สร้างความอยากให้ชุมชนก่อนนะครับทุกโครงการโครงการพัฒนาของรัฐเหมือนกันนะครับก็แนะนำตัวไว้แค่นี้ก่อนนะครับทำได้จะพูดมากนะครับ
ต้องอยากให้ความอยากด้วยเดี๋ยว
ยัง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 
เดี๋ยวเชื่อใจเดี๋ยว
มาเจอแล้วมาเจอ อาจารย์
เป็นภาครัฐ
แล้วก็ แนะนำตัวเองนะครับอาจารย์เชิดชัยองค์สกุลครับวันนี้ดีใจอย่างยิ่ง ท่านจักรพรรดิเนี่ยเนี่ย เราจะมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือท่านผอเนี่ย ท่านจะมานั่ง เคลื่อนไหวตลอดนะคุยกับผมตลอด เอ๊ะท่านยังไงทำให้ เขาวังชิงเนี่ยเป็นที่รู้จัก นะครับผมในแต่ที่เกาะยอ ไปทั่วเลยครับในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา แล้วก็ไปจบที่ ที่ทะเลน้อย ทั้งวันเลยฮะ one day one day trip มีทุนทางธรรมชาติเนี่ย สูงมาก แล้วก็พอมาดู บริบทชุมชนเนี่ยนะ มีทุนวัฒนธรรมประเพณี นะครับน่าสนใจอย่างยิ่งเมื่อตอนเช้าท่านจักรพรรดิ เราได้คุยกับประธานมูลที่ทักษิณคดีศึกษาท่านกิติศักดิ์ตังมงคล วิเคราะห์ประเด็น และท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเนี่ย ให้ท่านได้รับรู้ว่าเรา มีข้อสรุปอย่างไรบ้าง นะครับ เรื่องสาระสำคัญวันนี้ผมคิดว่าเรามาวันนี้สิ่งหนึ่งที่อยากให้มีก็คือการประเมินศักยภาพของ ชุมชน ของพื้นที่ ว่ามีอะไรที่โดดเด่นบ้างนะครับแล้วเรานำเรื่องที่เป็นศักยภาพจุดแข็งของที่นี่นะครับมาร้อยเรียงกันนะครับ แล้วก็ เรามาจัดทำเป็น เส้นทางการท่องเที่ยว นะฮะ ผมเองผมตั้งใจนะผมเทอมหน้าเนี่ย จะเอาเด็กมาทำแผนที่วัฒนธรรมชุมชนที่นี่ นะครับตบมือให้หน่อยดิ <laughs> นะครับอยากให้เด็ก
วังคลื่นลึ่ง
เด็กนิสิตเนี่ยนะฮะเขาได้แผนงานที่ที่คาดหวังไว้นะครับผมคิดว่าถ้าจะทำออกมาจากข้างใน คนข้างนอกที่มาเสริมเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่ง ทำให้ข้างในเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้น แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ที่นั่งอยู่แถวๆนี้นะครับถ้าไม่ตั้งใจจริงไม่ที่ขึ้นมาครั้งนี้บอกท่านจักรพรรดิเลยว่าเมื่อกี้กระซิบท่านบอกว่าเป็นไงครับท่านก็จะได้อยู่เหมือนกัน นั่งคุยกันแล้วก็สืบงานต่อตามที่ ท่านจักรพรรดิท่าน ตั้งวัตถุประสงค์ไว้
เดี๋ยวแผ่นร้อยสักครับต่อเลย เดี๋ยวฟังเดี๋ยวก็ทาเราอย่างนี้
สวัสดีครับท่านผอกราบนมัสการนะครับ
มาพูดใจด้วย
พระคุณเจ้า แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ชาวคลองหอยโข่งนะครับ
สุดยอด
แบบนี้ขึ้นมาหาหอยได้ไปก็ไปใส่น้ำกินอร่อยนะครับตอนนี้คือเรานี่จะพอเรื่องเรื่องของบางกินเขาเล่ากันมาแล้ว แต่ผมอยากเห็นภาพศักยภาพของอำเภอคลองหอยโข่งมากกว่าโดยภาพรวม ให้เป็นการท่องเที่ยวชุมชน เกิดขึ้นก่อน ถ้าอยู่นานก็ทำให้เสร็จ ถ้าอยู่เร็วก็ทำยุบราคาให้เสร็จก่อน นะครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะบ้านเรานะครับเชื่อมโยงได้ทั้งสี่ตำบล ลงจากสนามบินคลองหลา มาไหว้พระ ใต้ขายกองครับ นะครับอันตราย สะพานก็ยางโอ้ที่สำคัญที่สุด มีของดีทั้งหมดในคลองหอยโข่งแต่ขาดการเชื่อมต่อขาดการประติดประต่อให้มันเป็นเรื่องเป็นราว มาถึงภูเขาวังชิง นะครับสุดประเทศเลยมาครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้ครับแล้วก็สะดวกสบายนะครับทีนี้วันนี้ผมถือว่าสุดยอดกับการเริ่มต้นของจากผู้นำผู้นำชุมชน ถ้าเกิดท่องเที่ยวสำเร็จขึ้นมาจริงๆ เส้นทางจาก ปากทางเข้ามาคลองหอยโข่ง ก็จะมีการตลาดการค้าการขายเกิดขึ้นทุกอย่าง เรียบร้อยหมดซื้อซื้อเองซื้อไปเนี่ย นะครับเพราะอย่างนี้ก็สุดท้ายตรงนี้ก็ไม่อยากรบกวนเวลามากๆครับเพราะยังมี ตำนานของวังชิงนั่งรออยู่ครับ นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะได้ฟังท่านผอนะครับขอบคุณท่านผอ
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะโดยเฉพาะพระครูแม็กนะจริงๆแล้วการที่มาตรงนี้เนี่ยนะ ก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าคือผมเองก็ไม่รู้หรอกว่า คลองห้อยโข่งเนี่ยมีอะไรนะแต่เผอิญไป ไปพัฒนาในเรื่องของตามรอยหลวงปู่ทวด พระครูแม็กก็บอกว่า ได้คุยกับทางนี้ ก็อยากจะให้ผมมาที่นี่ ผมก็รับปากนะฮะแล้วผมไปลงในในเฟซนะตอนนั้นผมไปว่าคนแถวนี้ เราเฮ้ยจริงเปล่าว่าแกหลอกเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าแกงส้มแกอร่อยนะเราก็เออมาก็มาเพื่อไปรับแกไง นะทีนี้ ผมเองไม่ใช่คนภาคใต้นะ ผมไปผมไปจริงบนคนภาคกลางนะแต่ว่าอยู่อีสานอยู่เหนืออยู่ตะวันออกแล้วก็ล่าสุดนี่คือมาที่นี่ตอนนี้ก็
นายก
ภาคใต้เองเนี่ย
อืม
ก็มีภูเขานะที่บ้านเราเรียกอะไรควนถูกไหมฮะ เรียกว่าควนแต่ผมเชื่อเลยว่าแต่ก่อนนั้นเนี่ยควนมีมานานแล้วแหละแต่เราไม่เคยค่อยมาสนใจควนหรอก
เราเราเราไม่เคยควร
เพราะเราอยู่แต่ทะเล นะแต่ตอนนี้เนี่ย เรากลับมาดูควนกันเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็มาที่นี่เนี่ย ก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับสำหรับผมเองเนี่ยนะ ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะทำเรื่องพวกนี้ทั้งหมด นะทำเรื่องกับพี่น้องชาวบ้านนะในทุก ทุกพื้นที่นะบางทีบางพื้นที่เนี่ยไปเจอเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะก็พยายามจะเอาเรื่องนั้นเนี่ยกลับขึ้นมาให้ได้นะในในอย่างลำปางเนี่ย ผมไปเจอซึ่งเขาเคยมีโรงหนังนะเป็นหมู่บ้านอยู่บ้านนอกเนี่ยเคยมีโรงหนังมีบาร์รำวงมีความเจริญต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เราก็ไล่เช็คไปไล่เช็คมาอ๋อมันเจริญเพราะมันมีสถานีรถไฟมาทีแรก คลองแดน แบบนั้นน่ะอันนั้นทางทางเรือก่อนพอถนนรถมามันก็เริ่ม ผมอยู่เชียงใหม่ นะ สมัยผมอยู่เชียงใหม่เนี่ย ผมขึ้นดอยเดินนะครับ แต่ก่อนผมก็แข็งแรงนะเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว เพิ่งมีร่างกายเปลี่ยนแปลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองผมจะบอกให้นะสบายมากนะไม่ได้เหนื่อยเลย
ผมก็เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกอะ
โอ้โหมันก็มีความหวาดเสียวนิดหน่อยนะ
ท่านผอ
คือผมนึกถึงสมัยผมอยู่เชียงใหม่เนี่ยมีหมู่บ้านอยู่ด้านล่าง
เดี๋ยวล็อกไปเลย
นะ มีหมู่บ้านอยู่ด้านล่าง มีชาวเขาอยู่ เป็นเผ่า นะ มันก็คล้ายๆกันแต่ของเราข้างบนเราไม่มีชาวเขา แต่เราก็ต้องมาหาวิธีการว่าเราควรจะมีอะไรนะอย่างก็เลยทำคิดถึงเรื่องเหล่านั้นเนี่ยนะแล้วเมื่อกี้ที่ผ่านมามีหลายจุดนะด้านล่างเนี่ยผมว่าแค่ด้านล่างจริงแล้วคลองหอยโข่งก็น่าจะเป็นที่รู้จักของคนละ แต่ พี่หลอยแกก็ ไม่มีใครสนใจเลยคลองหอยโข่งแกพูด กระบนนะไปนั่งกินข้าวแกก็บ่นอยู่นั่นแหละพอมาต้องพอต้องสร้างวีรกรรมวีรกรรมก็โดนไปย้ายไปที่อื่นนะดิ
จังหวัดเขาประชุมท่องเที่ยวไม่รู้กี่ครั้งครับอำเภอคลองโขงไม่มีครับ
ไม่เคยพูด ไม่เคยพูด ทีนี้ตอนนี้ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นในหาดใหญ่ ถูกไหมฮะเพราะหาดใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนเราก็มองแต่มาเลเซีย ด่านนอกก็มองนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าคลองหอยโข่งถ้าเราสามารถทำได้เดี๋ยวผมจะไปเปิดประเด็นเรื่องคลองหอยโข่งผมบอกถ้าเกิดมีการพัฒนาตรงนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าเป็นการช่วยหาดใหญ่ไปในตัวนะเพราะว่าพื้นที่มันใกล้เคียงกันนะที่มันสามารถอะไร ทำให้คนเนี่ย มาแล้วมามาที่นี่แล้วก็ต้องไปนอนอยู่ในนู้นแหละนะไปซื้อไปกินอะไรอยู่ในนู้นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเพราะเราเป็น เป็นอะไรเป็นเป็นแหล่งใหม่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะไอ้ความสำเร็จตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่อยู่กับผม มันอาจจะอยู่กับพวกเราทุกๆคนนะเรามาทำเรื่องชุมชนเนี่ย การอนุรักษ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เรื่องการฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมเรื่องของวัดวาอารามถ้า มันจะต้องมีการดูแลโดยใครก็คือพวกเรานะที่ใครจะดูแลจุดไหนจุดไหนใครจะรับผิดชอบเรื่องอะไรนะ ก็ การมาตรงนี้เนี่ยนะ ผมเองก็นะปกติผมจะลงไปพื้นที่ไปผมเองนะไปดูอยากจะไปทำทำนี่ผม เสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดนะแล้วเสาร์อาทิตย์นี่คือล็อกไว้ที่นี่นะก็เลย เอ่อไม่ต้องห่วงนะเรื่องของตัวผมนะที่จะมาทำเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับก็ยินดีนะครับที่จะพากันขับเคลื่อนนะแต่สำคัญที่สุดคือพวกเรานั่นแหละนะครับแล้วก็จะพากันขับเคลื่อนเรื่องสิ่งเหล่านี้เนี่ยส่วนมันจะสำเร็จหรืออย่างไรเนี่ยนะอย่างที่ผมเคยพูดในที่ประชุมไว้แล้วหลายๆรอบนะมันไม่ใช่ว่าทำแล้วมันจะสำเร็จได้ทุกเดียวเนี่ยแน่นอนครับการเดินเรื่องของขัดแย้งอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเรื่องผู้นำเหมือนกันนะไม่จำเป็นนะครับจะต้องเป็นเป็นจะต้องเป็นนายกเพียงแต่เรามีผู้นำตามธรรมชาติเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยที่สำคัญที่สุด นะที่เรายอมรับกันเนี่ยก็จะเป็นตัวกลางนะครับ จะเป็นตัวกลางในการขับเคลื่อนได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย เอ่อเรื่องของ ถ้าเราทำได้อย่างนั้นนะอีกอันหนึ่งก็คือไม่อยากให้นะมองเรื่องของตัวเงินเป็นเรื่องของการพัฒนา อย่าเพิ่งไปมองตัวนั้นนะเมื่อวันก่อนผมไปเทพา จุดที่ถ้าผมยึดจากถนนถนนถามว่าอยู่ไหม ผมหรือว่าสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่จะเอาตังค์มาทำเนี่ย มันไม่ใช่ปีเดียวนะอย่างน้อยสามปีนะและสามปีเนี่ยมันกลายเป็นอนุสาวรีย์นะเพราะว่าอะไรกระบวนการมันยังไม่ได้ที่ก็ได้นะ นวัตวิถี นะที่ผ่านมาเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่า หลายสิ่งหลายอย่าง มันต้องมีมันล้างไป ล้างที่ ว่า อยากจะฟังเรื่องราวที่นี่นะวังชีเนี่ยแค่ชื่อนะจะติดใจผมแล้ว นะผมก็บอกน้องเขาน้องเขาเป็นคนแถวนี้ด้วยนะเขาก็เลย อะไรเขาก็มาด้วยก็อยากจะมาด้วยกันนะมาดูด้วยกันว่ามันเป็นยังไงวังชิงนะแล้วก็ ทุกอย่างนะผมเต็มที่นะแต่ว่าอย่าไปหวังอะไรมากมายเหมือนลุงหลอยนะเดี๋ยว
กุ้งไง
คือคือคือเราพร้อมอยู่แล้วนะเต็มที่อยู่แล้วสำหรับผมนะถ้าผมทำมาตั้งแต่ทั้งหมดเนี่ยผมย้ายไปทั้งหมดเนี่ยสิบสามจังหวัดเองนะทั่วประเทศไทยนะทั้งเหนือทั้งอีสานนะแล้วผมไม่งั้นเดี๋ยวลุงหลอยแกฆ่าผมตายแน่นะก็ขอบคุณครับครับ
กุ้งดีดี พอล่า กุ้งดีดี อ่ะ ปากกา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ตะกี้ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเขาวังชิงเพราะว่าเมื่อตอนหลังจากเรียนแล้วเนี่ยผมก็ได้เดินไปสำรวจพื้นที่แล้วก็ไปดูสักการได้หลวงปู่ทวดมาประดิษฐาน บังเอิญว่า ทางคณะสัตยาได้นำหลวงปู่ทวดและก็ไปเจอแล้วเมื่อกี้ที่รับมา แต่ว่าของยังมาไม่ถึงก็ถือว่าเป็นเพิ่มกิจกรรมให้กับ ทางชุมชนเมื่อครั้งที่ ทำพิธีกรรม เกี่ยวกับการ ทำพิธีกรรมวันว่าง ทั้งสามรูปนี้มาประดิษฐานเพื่อเป็นสิริมงคลหวังว่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในภายภาคหน้าและก็ ในประเด็นที่ลุงร้อยบอกว่า อันนี้เสริมท่านผอขออนุญาตพาดพิงหน่อยนะครับแล้วก็ ใน ที่ทางลุงร้อยพูดว่าต้องสร้างวีรกรรมทีนี้นี่คือกินกันสำหรับพื้นที่ที่นี่นะครับแล้วก็เรื่องนี้เลยครับที่ทำให้ไปเป็นที่ถกเถียงกับหลายๆทีมงานอาจจะหลายๆเวทีที่เกิดขึ้นก็เลยนำการทำท่องเที่ยวเนี่ยไม่มีใครลงมาดูเราเลยแต่ทีนี้ก็เลยก็ร่วมจับมือกันด้วยชุมชน ทำกันในภายในก่อนแล้วก็ทำมาจนกระทั่งมาเราไปเรื่องหนึ่งใหม่ครับนั่นแหละมันอยู่อย่างนั้นอยู่พอได้มาพบกับท่านผอในวันที่ประชุมที่วัดตะโพ ก็คาดการณ์ว่ารอบนี้แหละว่าส่งคนมาช่วยเราแล้ว ทีนี้
ลุงร้อยอีก
ท่านผอนี่ได้เป็นผู้ที่หลวงปู่ทวดเลือกแล้ว ในวันนี้นี่มาทำเรื่องทวดเขาวังชิง ทีนี้ก็ น่าจะต้องช่วยกันนะครับและก็สิ่งสำคัญที่มีกลุ่มกำเนิดอยู่ที่จังหวัดสงขลาก็นึกถึงปัตตานีนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงก็นึกถึงปัตตานีเพราะ รถถนนเนี่ยเขาเพิ่งตัดมาเมื่อ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่นานเลยนะพวก แต่นานแล้วนะแต่ว่าพูดถึงว่าการสัญจรเนี่ยดินที่ฝากไว้ว่าต่อไปเนี่ยถ้าอยากให้ที่นี่เจริญขึ้นมันก็เป็นประเด็นเดียวกับสถิงพระก็คือหนึ่ง ต้องคนที่มีลูกหลานอยู่ในพื้นที่เนี้ยพยายามบอกสิ่งดีๆในชุมชน เหมือนกับว่าถ้าว่าเพื่อนมาเที่ยวเนี่ยเหมือนผมที่สถิงพระก็เหมือนกันเลยพอไปถึงพามาถึงก็ไปที่อื่นก่อนแทนที่จะโอ้ยจะพามาบ้านเราคือถิ่นฐานบ้านเกิดหลวงปู่ทวดนี่ถ้าบอกกันตั้งแต่บรรพชนป่านี้ สบายไปแล้วได้ร่วมกันแล้วก็ผมเคยเสนอท่านผู้ว่าไว้เมื่อสามมีนาปีที่แล้วเมื่อครั้งที่จัดงานวัน หลวงปู่ทวดที่วัดต้นเลียบแล้วก็เสนอกลางเวทีชุมชนแบบนี้เหมือนกันบอกว่าฝากท่านผู้ว่าไว้ว่าถ้ามีโอกาสอยากจะให้หลวงปู่ทวดเนี่ยไปปรากฏอยู่ในคำขวัญ ว่าท่านมีถิ่นฐานอยู่บนจังหวัดสงขลานี่ตอนนี้เขาเริ่มปรับแล้วถ้าเป็นอย่างไรวันนี้ผมมาจันเก้าแล้วได้กิ่งทองแล้วโยมช่วยเชียร์กันทักขีดกันว่าถ้าเขาออกมาโพสต์ทำสื่อออนไลน์ต่างๆก็จะก็จะขายได้เนี่ยต่อไปเพราะว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งประเทศเขาต้องเรียกไปสักการะหลวงปู่ทวด แหมมันสามารถที่จะเชื่อมโยงกัน
เลยนะครับก็กิจกรรมวันนี้จริงๆแล้วก็ผมก็มีโปรแกรมอยู่นิดหน่อยคือพยายามทำให้กระชับแล้วก็จริงๆในโครงการนี้คืออยากจะเป็นกิจกรรมที่บอกให้ท่านก็มา มาหลายเทคนิคหน่อยก็
ตกกรรมไงท่าน
พอหลังกินข้าวเสร็จก็จะมีกิจกรรม ผู้เฒ่าเล่าเรื่องของวังชิงรุ่นใหม่ผมต้องถามท่านอีกก็ตัวตรงมาเลยจะมาเล่าตรงนี้แล้ว ให้สนใจต่างๆพอเสร็จแล้วเราก็มาพักผ่อน
ครับท่าน
รับประทานอาหารแล้วก็มีกิจกรรมตอนกลางคืนอยู่ด้วยอาจจะดูบรรยากาศตอนกลางคืนครับ
ผอทางนู้นดีกว่าไหม
แล้วก็แล้วหลังนี้เราจะไปไปสรุปโครงการที่วัดโคกเหลียงไปดูพิพิธภัณฑ์โคกเหลียงด้วยแล้วรับประทานอาหารเที่ยงที่นั่นด้วยก็เสร็จโครงการและหลังจากนี้ก็คงจะ
ชาวนะและพี่น้องทุกคนต่างทุกท่านทุกท่านนะครับ
ครับครับ
ครับผมจะเล่าประวัติ ถ้ำสุวรรณให้พี่น้องได้ฟังนะครับนะ เพราะถ้ำสุวรรณนี่ครับเป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ คุณโบราณเขาได้กล่าวไว้ว่านะครับนะ เขาได้กล่าวว่า ถ้ำสุวรรณแก้วข้ากับนะมีนกกล่าวกันนาวังพระยา คำว่าวังพระยาคือเป็นเมืองเลยครับนะ เข้าไปเล็กในแตงตาถอยหลังออกมาเชื่อมครบ ห้าโคไม่พอไปก็เลยวังค้า แต่ของนี้เรียกว่าเอารังมันมาเอาไปได้เร็ว ท้องนะครับที่เราฟังไหม มันมันเป็นปิดนา ซึ่งแต่ในถ้ำนี่ไม่พร้อมกันนะ เพราะว่า เออ ทานที่บวชวัดผมเนาะ ก็เรียกว่าหลวงพ่อองค์แก้ว แกบิณฑบาตหยดก็หยดควร คือคนท่านเป็นเจ้าท่านที่ที่บ้านนายซึ่งท่านเลยก็ไปนั่งชั้นที่หน้าศาลาบุญควรเนี่ยกัน นี้ ซึ่งเสร็จแล้วก็ตาฟ้าลงไปข้างล่างมันเป็น มันเป็นด้านก้อยครับ ถ้าฉันมันนี่ไม่คือ ซึ่งเสร็จแล้ว ในถ้ำนี้แล้ว ก็ หลวงพ่อคงแก้วที่ว่า แกต่อติ้นที่วัดมังกรนะครับ พอต่อติ้นวัดมังกรปั๊บซึ่งเจ้าบ้านว่าโอ้ ตัวเรือตอนด่านมือไม่ตัวยามรามไว้ตะกี้นะ ยังกันหน่อยคนก็มา แกว่าไม่ต้องกลัวหรอกลูก ตัวเช้ารู้มาเลยแต่ตัวยามรามไว้เต็มหมด ซึ่งคนท่านในในถ้ำเนี่ยครับ พอกลางคืนก็พาไปตั้งกองเต็มจริงนะเนี่ย ครับนี่ประวัติกันนะชัดเจนแล้ว <coughs> ซึ่งแต่แล้วครับ นะ ที่วัดมังกรนั่น
โทษกี่ครับลุง
ทุกจริงครับ
โทษได้เบี้ยเท่าไหร่ได้ครับ
ไม่พวกทุกมาเลยหรอก
ผมบาลีก็เออก็ไม่ถือโทษมันถือว่าโทษ
ครับ ครับแรกๆทุกก็กลับมาเลยเพราะว่ามันจริงเลย
บาทหนึ่งสี่หมื่นห้าสิบบาทที่หมื่นห้า
ครับกลายเป็นแสนเลยครับ
อืมมันแต่จำรำมือนี่แน่นอน
ซึ่งก่อนกับ คำว่า ตรวจเราของจริงกับนะ ผม ตรวจที่ว่า ใช้ที่สุดในของจริงนะ มีตรวจปลาอิงนะนะตรวจจิงก้อน ตรวจปลาเปลว ตรวจตาเดือด ตรวจพยาคา นะครับ และแม่น้ำเดือดขาวที่ที่ทำเนี่ย นั่นเรื่อง เอ่อ ร่วงร่วงโอ แต่คนในน้ำเนี่ยนะ ถ้าธรรมดาจะได้ยินเสียงโอ้ย แต่เช้านี่ก็โอ้ โอ้โหก็ก็ ก็ทำมัน ก็มา ใช่ ผมใจเข้าไปถ้า ไปตัดทางนี้มันก็ไปอยู่ทางนู้น พอไปตัดทางนี้ที่ลงไปนี่มันนี่คนก็ ลงเดินที่มันเหลือ เดินที่มากับว่าพวกพวก จะจะตัดนี้เนี่ยครับ
ถ้าเรา
กับที่จะเดา จะเดา ไปก็ที่ มันกับวัดก็ก็ก็
มีทางขึ้นไปครับ
นี่มีทางกันครับ แต่คนเก่งรถเกินเข้าละร้อยมันก็ที่ได้แต่ว่า ไม่ได้มากอะไรนะ เด็กแม่พวกมันอ่ะควันนะครับนะพอดีพอดีมันโตเลยไว้ไว้เลย โอ้ยไปงามมากับ ไปน้อยผม ผมมาเลยว่าหากมีเลยปลอบม้วนเลย นี่กับ บนตัวร้อยบนตัวหินกับนะ แกยังกี่ทุกนะครับ แกควันใช่ไหมว่าให้มาโอ้ย ห้อยเนี่ย
มายิน ตรวจตรวจตรวจมายินเนี่ย
ตัวหิน